ตอนนี้กูคาใจไอ้ดีมเนี่ยไอ้ดีมมาบูดาบีเนี่ยกูอยากคุยกับมันมากเลยฮะ
ตีไวเบ70,000
ใช่แต่ถ้าพี่ตีติดเดี๋ยวหนูรับซื้อเม็ด120,000
จ้า ไวเบเหรอ
ตีติดไปเอาไหม
10 เม็ดเหรอ
หนูขายชุดตีพี่ใช่ไหมแล้วถ้าพี่ตีติดเดี๋ยวหนูรับซื้อเม็ดละ120,000
เดี๋ยวก่อน ชุดตีเท่าไหร่นะ70,000
70,000
70,000ถ้าสมมติว่าพี่ตี10 เม็ดติด
ใช่
120,000พี่กำไร500,000อย่างเงี้ย
เอาไปละ
มาดิมา
เอากี่ชุดครับเอากี่ชุดครับ
10 ชุด
10 ชุดครับ
บอกให้นะ
ไม่เดี๋ยวก่อน
ไอ้ดูไม่ได้เลยน้อง
เดี๋ยวก่อน ฟังก่อนคือ รับซื้อเนี่ย130,000ได้ไหม
รับซื้อเอ้ยไม่รับซื้อ120,000แพงแล้วเนี่ยวันนั้นหนูซื้อพี่120,000
ไม่แต่พี่อุดหนุนชุดตีนะ70,000อ่ะ
กำไรอย่างนั้นพี่ตีติดก็กำไร
ไม่อย่างนั้นเอางี้10 ชุด6 10 ชุด600,000
โอ้พัน
ไม่ได้ไวเบ
มันไม่ได้พี่เอานี่ได้ไง
700,000
แต่ขอประเมินราคาหนึ่ง
ไอเรียมตีติดอ่ะไอเรียมตีติดอ่ะ
ตีตัวไหนไว้เฮียไปเบอ่ะ
ตัวนู้นพี่ตัวหลังมีตัวนี้
ขอดูก่อนมัน50-50นะเว้ยคนดู
พี่ดำพี่กดบวก10ไปเลยนะพี่
พี่ไม่ได้ชิวอ่ะ
เพชรเม็ดเท่าไหร่เพชรเม็ดเท่าไหร่เพชรเม็ดเท่าไหร่
300
3 5 15 15,000 15,000เหล็ก101ไอ้จุ่มลองคิดราคาดิเท่าไหร่วะ
เหล็กกี่ชุดอ่ะพี่ก็บอก
ไม่เอาชุดละเท่าไหร่
มัน69,000พี่
เหล็ก120,000เหล็ก120,000
เหล็ก120,000พ่อมึงเหล็ก120,000
เหล็ก12,000พันอันไง
12,000แล้วก็12,000บวก
คูณ10
15,000
30,000อ่ะ
10อะไร
ปูน10
30,000อ่ะ
ปูน10 30,000 57,000 57,000เงินแดงอีก
2,000
มันจะ70,000ได้ยังไง
ไม่ถึงใช่ปะ
เบา
ไม่ถึงไอ้เหี้ย
กินกำไร
ถ้ามึงไม่ขายกูชุดละ55,000กูประจานเอาดิ เลดดอแม่งขายของแพงครับอย่าไปซื้อคือมันแบบเราพูดกอกหู
ของมามันก็ต้องกำไรหน่อยพี่ค่าขายค่าเสียเวลาทำมา
แม่งกินกำไร2 ต่อด้วยนะผมจะบอก
60,000 60,000ซื้อ10 ชุด
พี่ดำคิดราคา
60,000
ชุดละ55,000
60,000ซื้อ10 ชุด
กูถามจริง
60,000ซื้อ10 ชุด
65,000 65,000
60,000ซื้อ10 ชุดแล้วขายชุดละ120,000
65,000 65,000
งั้น
กำไร
เอาดิประจานใครซื้อของได้หรอกกูแทงเอาดิ จะขายเปล่า เอาเปล่า
หัวเนี่ย
เขา
ไม่พี่มันก็ต้องมีค่าเสียเวลาที่น้องมันไปขุดเหมือง
9 60,000
เพชรมันออกยากนะ
60,000
ทำเหมืองมามันยาก
60,000
ปูนกว่าจะจกได้แต่ละลูก
จริง
กว่าตอนนั้นจะไปขโมย
62,000 620,000 10 ชุดเอามาเลยนะเดี๋ยวตีไวเบติดขอเม็ดละ120,000
อยู่ไหนผมขายเสร็จแล้ว
อันนี้ถ้าพี่ลดราคาหนูรับเม็ดละ101,000นะ
65,000มาไอ้เหี้ยบาทเดี๋ยวกูเอง
65,000โอเค
กำไรเท่าไหร่วะกำไร550,000
เอากี่ชุดครับเอากี่ชุด
10 ชุดไอ้สัตว์มา
ได้เลยครับลูกค้าได้เลยครับ
เฮ้ยพี่ดำเอาดี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเองมาดิ
ตีทีเดียว10 เม็ดป่ะตีเดียว10 เม็ด
เออเดี๋ยวกูตีเดียว10 เม็ดเลย
ไม่เอางี้ถ้าติดขอ5 เม็ดได้ไหม
ไม่ได้กูจะขายเอากำไร
อะไร
อะไรเหี้ยกูลงทุนกูลงทุน
ไม่ก็5 เม็ดนั้นก็ได้ทุนคืนอีก5 เม็ดก็ให้น้องไง
คนดู
จะบอกไม่มีไม่ได้นะเนี่ย
กำลังใจ
บอกว่าไม่คือไม่ให้นะ
เอาอยู่แล้ว
เปิดเลย
ตอบความจริงมาสุดไม่มีหรือไม่ให้
เอาสุด
1372เหมือนเดิมไอ้เลขอะไร
1411
ลองคิดก่อนไอ้ดิวถูกป่ะ
แล้วถูกแล้วช็อต4,000อ่ะกูบอกให้งานเนี้ย
ตีไป10 เม็ดทีเดียว
10 เม็ดอ่ะไอเลี่ยม
ติด
ไม่เนี่ยพี่ช่วมเราเร็ว10 เม็ดถ้าไปดำติด10 เม็ดขายก็ได้ทุนคืนส่วนอีก10 เม็ดอีก5 เม็ดก็ให้ผมไงแล้วผมก็ได้ไม้เลย
high risk high return ไอ้เหี้ย
ไม่แล้วขอ5 เม็ดได้ไหมสรุป
ไม่ได้กูจะตีเอากำไรกูขาย5 เม็ดกูจะได้กำไรเหี้ยอะไรอ่ะ
ผมถามหน่อยว่า
ไม่ก็เอาทุนไปก่อนแล้วให้น้องก่อน
มึงเซาซีเฮียอะไรวะมึงไม่ฟาร์มวะไอ้
เออเหี้ยมึงเตาสิมึงรู้ป่ะไอชอนไอหมาไอพาตกปลาวันละ2-3 ลีตอนนี้มันมา
ทุยพี่ทุยผมมาอยู่เกาะไม่เห็นเจอหน้าแม่งเลย
ไม่กูพูดจริงกูพูดจริงกูพูดจริง
ไม่ผ่านแล้วไม่ผ่านแล้ว
จริงมันตกจริง
ไม่ได้แล้วเฮีย
จริงกูพูดจริง
ใช่ไหมเนี่ย
2-3-4 วันที่ผ่านมาแม่งแบบผมไม่เห็นเจอ
ขอก่อนไอ้สัตว์
ทุกวัน
รอบก่อนพี่ให้ผมโอนก่อน
เมื่อวานมึงเมื่อวาน362มึงจะขายไหม
ก็ผมอะคนฟาร์มพี่ก๊อฟ
ไม่เดี๋ยวพี่บิด
กูไม่บิดกูจะบิดมึงทำไม
ไม่มี
362กูไม่บิดให้เสียเครดิตตัวเองหรอกไอ้เหี้ย
เร็วพี่เร็วเร็วเร็ว
362มาจาก
พี่ดำจะกดตีไปเบ 10 เม็ด
พี่
362
ขอของก่อนว่าไงเนี่ย
เออไม่เป็นไรเขาไม่โกงหรอก
พี่ไม่มีของส่วนตัวไม่ได้
500,000
โอเค
ของแก๊งนั่นแหละพี่
ก็ไม่มีไงไอ้เหี้ย
ถ้าเกิดเขาบิดแต่เราทำอะไรไม่ได้ก็จริงเว้ยแต่เราประจานได้น้อง
362นะ
เราประจานเลย
พี่
คืนไปแล้ว
เสียหายหลายล้าน
โอนไปล้านหนึ่งอะเงินสด500,000นะ
เออเห็นแล้วเห็นแล้วครบละ
หนึ่งคลิก10 เม็ดอ่ะ
เมื่อวานเขาก็1 คลิก10 เมตร
บอกเลยนะถ้าแตกนี่กรี๊ดอะ
เมื่อกี้เราตีใช่ปะล่ะใช่ปะเนี่ย
พี่ดำจะเดินตามมึง
ครบยัง
ติด
เออ
ช่วยขายของก็ได้
พี่ดำ
พอแล้วพี่
กดตี10 เม็ดนะ
เอาแล้ว
โจโจ้
เอาแล้ว
มันติดง่ายอยู่แล้วไง
ไอ้ดิวพี่ซื้อเพชร4 เม็ดเลย
มันไม่ติดยากหรอก 50% น่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว50
คนดู high risk high return เพื่อไอเซของเรา
2
เพื่อไอเซของเรา
สรุปไอ้เงินไอ้เวทคือยังไงเนี่ยพี่หมายว่าไอ้เมื่อกี้ล้านหนึ่ง
ก็กูให้มันไป2 ล้านแล้วไงให้มึงไปล้านหนึ่งเท่ากับว่า
แล้วตอนแรกที่บอกให้โอนคืนคือยังไงนะมันจะ
ไม่เดี๋ยวพี่รอเอาเงินเดี๋ยวเอาเงินแดงให้มัน
เพื่อไอเซของเรา
ตีเสร็จยัง
เหลืออีกทีหนึ่งพี่แม่งใจไม่ถึงว่ะเมื่อกี้แม่งลดคันไปแล้วรอบหนึ่ง
ก็บอก21
เออมึงมีบวก3อยู่แล้วใช่ป่ะอันหนึ่งอะ
มีไม้บวก3แต่อยากขึ้นมันจบเลย ผมตีเด็กทีนึงตีแม่งเลยเฮียติด
ติดมา
เดี๋ยวจามมาเดี๋ยวกูซื้อแหวนให้
ก็แค่นั้นบวก3แล้ว
เฮ้ยมันต้องให้กำลังใจกันดิคนดูให้กำลังใจกัน มาไอสัตว์มานี่มา10 เม็ดมาลั่นให้ดูมานี่มา
ไปดูด้วยหนูไปดูด้วย
ขอยืนฟัง
ล้านสองนะล้านสองนะล้านสองนะฟังดีๆนะล้านสองนะล้านสองไม่ลีลาไป
มาเดี๋ยวกูตังให้เลยกัน
เอาละ
เชี่ย 500เชี่ย เชี่ยพี่ดำ
อะไรแปดมึงกดค้าง
พี่ดำพี่ดำ
กิ้ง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 
พี่ดำไกลยัง
กิ้งกิ้ง
พูดด้วยดิ
เชี่ยพี่ดำ
25%
กิ้งกิ้ง
เชี่ยพี่ดำเอาแล้ว
ขอให้เสียงสดใส
ไมเนอร์ดิเหรียญ
กิ้งกิ้ง
เย้ยไข่กระดิกเลย
ไม่ได้ไปกดตังค์มาล้านสองด้วยนะ
เดี๋ยวจ่าย
เดี๋ยวต้องจ่าย
โอนเลยครับนี่เดี๋ยวโอนเลยครับ
ไม่ได้ไป
50%
50 กล่อง
ไม่มีแอมเปล่าไปเอา ไม่มาเอียนไม้
ตื่นเต้นไหมพี่ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
เอียนไม้หมดแล้วพี่ขาย
ปิดโหวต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 
เย้ยใจสั่นแทน
พี่นั่งจากอกข้างซ้ายดิพี่ดำ
รอฟัง reaction
75%
มันเหรียญเท่าไหร่
เอาละ
เหรียญละพันเหรียญละพันเหรียญมาเหรียญละพัน
80
ตุกตุก
เอาเลย
90
85 90 95แล้วก็101
แตกเหรอไอ้แดงทำอะไรอ่ะ
กูไม่จ่ายเฮียเล้ากูนะไอสัตว์
เอ้ยอะไรอ่ะ
กูไม่จ่าย
ไม่ตีอะไรอ่ะตีอะไร
กูไม่จ่าย
ตีไวเบมันซื้อไวเบเป็น10 เม็ด
อย่างนี้ไม่ได้
ไอ้เปา
ไม่ได้
ไอ้เต้นเต้นเต้นเนี่ยแหละเต้น
ไปไหนเอาใหม่อีกรอบไหม
อันเพื่อน
รอบนี้ให้20ไหมเนี่ยหนูว่า
โอ้โหพี่ต้องเบิ้ลนะ20ไหมสอดทบสอดทบสอดทบ
ไอ้เปาอยู่ไหนเนี่ย
พี่ไปไหน
เล็กน้อย
พี่มีสารให้ยืมไหม
เชี่ยเมื่อวานก็แตกวันนี้ก็แตก
ไม่เป็นไรไม่ต้องร้อง
ตู้เวฟ
ผมอยู่กับพี่ใช่ไหมไม่ต้องร้องพี่ชาย
ไอ้เวฟไปไหน
ผมอยู่กับพี่ตลอดแหละเรื่องแบบนี้มันคนเราดวงอย่างนี้แหละพี่50-50เว้ย
มันหายจากวอลไปแล้วพี่
ตายเปล่า
เท่าไหร่นะพี่ลงทุนไปเท่าไหร่นะ
คุยผมอยู่พี่
ไม่รู้ว่ากูไม่จ่าย
เอ้ยอะไรอ่ะ
เลขอะไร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 
อาชาน้องมัน
2 9 1227พี่1227
ไม่เป็นไรพี่ผมอยู่กับพี่
เดี๋ยว
เอาอะไร
ทำไมมันเหลือ500,000อ่ะ
ก็เนี่ยแหละค่ายุ
พี่ดำจะกินบัวกองสอง
จะเอาไม่เอา
รถหนู
จะเอาไม่เอา
พี่นะเอ้ยรถหนูอะอีกแสน
มึงเอาของให้สู้ก่อน
โทรหาหน่อย
จะเอาไม่เอาเนี่ยจะเอาไม่เอาให้แค่นี้จะเอาไหม
เมื่อวานก็ไม่ให้ไบเบแพ้พนันแล้วก็ไม่ให้ไบเบ
อีกรอบเปล่าไม้อีกรอบเปล่า
ไม่มีไม้เหรอ
ไม้ไม่เล่นเล่นไม่เป็น
ผ่านไปปีห้าอันเนี่ย
เป็นเลดดอ
ปัดไหมล่ะหมัดกับพี่ผม
มึงขอไอ้จูดิมึงขอไอ้จูดิมึงขอไอ้จูดิ
เอาแค่นั้นแหละ
พี่ฟังผมผมได้ขอทุกคนแล้วมันจะด่า
ไม่คือมึงเป็นคนดวงซวยเหรอต้องการันตีเหรอ
ไม่ทำงานวะที่เลี่ยม
นะ
พี่เดี๋ยว
เฮ้ยใครบอกไม่ทำงานวะ
กระจก
เรียนครับทัก
เค้งเค้งดิ
แค่นี้แหละพอแล้ว
ยาวตื่นมาปุ๊บเข้า
เราอยู่นั่นแหละ
ประเทศปั๊บ
เราอยู่นั่นแหละเราไม่เสียตังค์อะพอแล้ว แม่งเอ้ย
ดูหนูนี่แบบ
ถ้าพี่ตีติด
ท็อปประเทศที่แล้ว
แกมันไม่ติดไงมันไม่ติดมาสองรอบแล้วเนี่ย
ที่หนึ่งด้วย
มึงตายเปล่าไปเลยไอ้
<laughs>
กูถามจริงทำไมไวเบมันถึงราคาแค่120,000 130,000วะไอ้เหี้ย
อันนึงอ่ะหนู
อันนี้เรื่องจริงนะเว้ย
ที่หนึ่ง
มันถูกเกินอ่ะ
แล้วหนูก็ได้รถมา
ไอ้เหี้ยผมตี10 เม็ดแต่9 เม็ดมันทุเรศไปไหม
ไอเวทเรียกอะไร
เลข
ทุเรศไป
1 4
ไอเวทเมื่อวานมันมีคนมาตีอ่ะไอ้แก๊งน้ำเงินมันชื่ออะไรวะไอ้เมอร์
9 ล้าน
เม็ดติด
อ๋อมึงการันตีเหรอ
ไอ้ก็ดู
กูปีกวิเวกไป
พอแล้วเราพอแล้วอะไรกันแบบนี้เราพอแล้วพอจริงละโปรคูณ10พี่ตังค์ในบัญชีไม่เหลืออะไรไอ้สัตว์
ผมปีกตัวไปคาโยตลอดชีวิตแล้วนะเจอกันนะพี่
โอเค
ไปไหมวะ
พี่ก็มา
ผมเคลียร์นี่แล้วไง
ลอยเวทไอเวทตีอาวุธเนี่ย
ไปหาเงินส่งตังแก๊งก่อน
เวสติน
โอ้ยเหลือหน่อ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 ยเอาดิเอาดิแต่งกันเองเหลือหน่อยดิ
แต่กูได้ของแล้ว
เราต้องเป็นคนคิดบวกคิดซะว่า
ลืมเปลี่ยนชื่อทวิต
ค่าแต่งแพงขึ้น
ลืมเปลี่ยนชื่อ
500,000
โหจานแล้วยืมตั้งกันดีแสนนึง
ไอชานมจะไปเสียบเหรอจะไปเสียบ
ผมรอเคมผมรอเคมเลยรอเคม
ไอชานมจะไปเคมเวสตินหรือเคมจาวิส
เหมาเลยใครหลุดมาเคมเลย
มีคนมาหาพี่อ่ะ
อันเหรียญดาราเลย
แม่จานรับ
ขาดอันนึงนะจาน
เย้ยเย้ยเย้ย
คุณไปหาเองนะผมไม่มีให้หรอก
สัตว์เอ้ย
ดาราป่ะที่ยืนอยู่น่ะดาราทำอะไรอยู่ตอนนี้
ขับรถอยู่ตรงโรงพยาบาลไปเจอใครมา
ขอลองวิทยากับพี่สักรอบ
ชัดเนี่ยพี่รออยู่นะ
อะไร
ไอคอทิต้าตรงท่าเรือใครวะ
มีลูกเขยให้
เล่นอะไรจะเล่นอะไร
พี่น็อตเหรอ
ไม้
เออที่ขายยาป่ะ
โดนนะพี่บอกให้ว่าโดนนะโอ้โหขึ้นเนินตีเหรอ
ตัดหน้า
มีเบอร์แม่กูทำไมล่ะนี่อีก5 นาทีไฟมานะบอกแค่นี้แหละ5 นาทีไฟมา
เบอร์แม่มึงเลยไปติน
เที่จะกลับไปไงไปตีซ่อมไฟด้วย
ลองวิทยายุทธเหรอ โอ้โหเกือบดักได้
เดี๋ยวผมว่าน่าจะ
ลองวิทยายุทธใช่ไหมลองวิทยายุทธใช่ไหม
เดี๋ยวรอมันลงก่อนก็ได้ไม่พี่มีอยู่แล้ว10 ใบอ่ะ
ได้ลงอีก เห็นมันบอกว่ามันรีบใช้เงิน
ไฟมาบอก
หัวเขาเรานั่ง
ยามันไม่ขึ้นรออีกรอบ
ผมยังเป็นรับ
อ่ะมา
เรานั่งเขินอะไรเนี่ย ปิ๊กก็เศร้าแล้วอ่ะ
เศร้าเพราะกูป่ะวะ
ฮัลโหล C8 ไอทะเบียน442ใครถือ
กู
โอ้โห เปิดโดเนทยาวๆไหม ไปเบอร์10 บาท เสมอ 1-1
พี่บินสุดท้าย
หัวควย แข็งก็หัวคนจำไว้
ขอบคุณพี่ขอบคุณที่สอนสั่งครับพี่
ไหน ไอ้แพทมารับพี่ยัง
อยู่ตรงที่เฮียตีเมื่อกี้เนี่ย
ไปเดี๋ยวไป
แค่พีมาขายมีแค่พีมาขายครับ
แค่พี่เหรอ ไหนเอามาเลย362
จะตีไม้ยังวะ
เลขอะไรครับ
1296
มันตีไปแล้วไม่ใช่หรอ
Thank you
การันตีพี่การันตี
จริงส่งด่วน
สองแพ็คได้ไหมเดี๋ยวรอพี่เรียมาเดี๋ยวคือ
ต้มอะไรนะเหล็กเหรอ
นี่กันเองไงก็ส่งด่วน
ใช่ไหม
ไหนไว้แพทปะ
ผมจะบอกว่าที่เงินมันเป็นอย่างนั้นเพราะผมเผลอขาย 4,000 เว้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมมีไม้หาแลกหัวคนอยากยกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไวเบมันหัวคุยจังไว้สัตว์
การันตีมันไม่เท่นะเว้ย
กูมีเหมือนกันทำไม
เบิร์ดเหล็กเหล็กที่อะไรเราไม่ใช้ใช่ป่ะพี่จะคราฟเป็นกล่องตีหมดแล้วนะ
ไม่ได้ใช้เลยแล้วนอกจาก
ไม่น่าได้ใช้อะไรละมั้งพี่
พี่คราฟเป็นกล่อง
เหล็กทองต้องใช้ครับเป็นเกาะ
ไม่น่าจะขึ้นอาวุธอะไรแล้วพี่
เดี๋ยวรออนาคตตีสี่เราค่อยรวมกันทำอีกทีพี่แกทำก่อน ไอ้เฟิร์สมึงคิดแผนไว้ยังวะ
อาทิตย์หน้าบวก3หมดที่รอ
ฟาร์มเงินเขียวรัวๆถ้าจะบวก3หมดอ่ะ
ผมรับนี้เสร็จมีล้านนึงอะ
ซ่อมไฟกี่โมงอ่ะ40เหรอ
ไปแล้วเว้ย
หลังจากวันนี้เราจะ มีแต่เงินเพิ่มไม่มีเงินลด ก้มหน้าก้มตาเพื่อ RSX ใครจะทำอะไรเราไม่สน
พี่ก็จะไปเปลี่ยนชุดก่อนเลยพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิด
ตินจากูเพื่อน
อารมณ์ไม่ดีหงุดหงิด
เหมือนซ่อมไฟจะมาอีกนาทีนึง
ไปเติมเลยมึงไปเติมเลยเดี๋ยวกูโอนตังค์ให้ไปเติมเลย
เติมยังไงกูจะเอาตังค์ไหนโอนเพื่อนมันไม่มีกูไม่
มึงไม่มีตังค์ในบัญชีเลยเหรอวะ
ไม่มี
มึงส่งเลขบัญชีไปเลยไอ้สัตว์ แค่นี้
จัดไปจัดไป
ถ่ายป่ะพี่
ไอ้เปรม
มันเอาอะไรอ่ะ
เซตดินอยากได้เซตดินจาตั้งแต่เมื่อวานละ ไหนเราจุดขึ้นนี่เราจุดขึ้นนี่ ระบายลมหน่อยดิเฮีย ทำไมเราถึงไม่สนับสนุนกันคนดู ทำไมเราถึงไม่สนับสนุนกันพูดมาสิ
ซ่อมไฟ40แล้วนึง
ทำไมเราถึงไม่สนับสนุนกัน
ใช่ประมาณนี้แหละ
น่าจะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
ปลาย มาแล้วมาแล้ว
จุดนี้ก็เลยจุดนี้ก็เลย
เรื่องล่างให้
ซ่อมไฟมาแล้วนะห้ามเสียนะ
ถ้าเรื่องล่างให้นะ
พลังไฟเหรอตอนนั้น
ไปสุสานนะ
งานนี้พี่เองงานนี้พี่เอง4 กล่อง
มีใครไปยังไอสภา
แล้วผมมาแล้ว
โอ้โห อุตส่าห์จุดซ่อมร้อย
อ้าวดีโอวีรับข้าว อย่ารับข้าวเหรอ
สามมีคน
ที่ไหนนะ
คนกดจีดิ
เราจะมียาอีกประมาณ900
มีคนเป็นสุสานเต็มเลยนะล้านหนึ่งนะ
กำลังไป
ตายสุสาน
สุสานสุสานสุสาน
กูมี
กำลังไป
ซ่อมแล้ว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 
มึงว่าพี่ดำเขาจะปีนบันไดทำไมวะไอ้สัส
อ้าวปีนจะได้ไม่โดนตีไงโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแอนิเมชั่น
สไปเดอร์แมนภาคใหม่อะ
เฮ้ยค้างมาเนี่ยหลอดหมดไปแล้วเฮ้ย
Far From Home ปะ
ไอ้เหี้ย bug เลยไอ้สัตว์
สไลด์ดิพี่
เออว่ะ
น่า Far From Home มั้งว่าไอ้สัส
จาไอจาตายข้างล่าง
เราจะช่วยใครก่อน
เขาต้องการไวเบเขาไม่ต้องการหรอกไอ้ไมเนอร์มีเป็นร้อยหลายร้อยเม็ด
พี่ในทวิตเถียงหมดแล้ว
ไอ้จ้าอยู่ไหนจ้า
เด็กทวงตัง
จาอยู่ข้างล่างจาอยู่ข้างล่าง
เถียเครดิตนะเนี่ย
ไปช่วยน้อง
เหี้ยเอ้ย
ใช่เร็ว
ไปไหน
สุสาน
ที่จา
ไปจ้า
ไม่เห็นไอ้จาตายข้างล่างคนเดียว
อ๋อโอเค
ตายหมดแล้วพี่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ไปช่วยเอ้ยชุบไอ้ปืนในทุ่ม
สุสาน
หมดแล้วพี่
เนี่ยอาจารย์นั่งอยู่นั่น
ตรง
ช่วยจาอยู่ช่วยจาอยู่
อ๋อมีอีกปะวะ
จาอยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างหรืออยู่
ร้านหน้ากาก
ใครไปยังไม่ใครไปยัง
เฮ้ยไอ้จาโดนไฟช็อต
กล่องแกซ่อมเลยตะปึ๊ด
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
งานนี้ไม่มีเสีย
ผมชุบจาอยู่นะ ต้องอย่าพับไปหนึ่งครับพี่ผมจะชุบ
โอ้ยเอ้ยไม่ให้กูไม้เดียวเลยสัตว์ไอ้เชี่ยเอ้ยมันจะเป็นเหี้ยอย่างนี้ทุกวันทุกวัน
ก่อนจะล้มต้องมีหนึ่งคิวถูกไหมเฮีย
โอ้
หรือเปล่า
โหแม่งกูเลี้ยงหลังมันแม่งให้กูไม้เดียวเลย
ชุบแล้วพี่ก๊อต
ไอ้เหี้ย
ต้องเปลี่ยนแม็ก
ไหนอีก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 
อ๋อนี่คันใหม่นี่หว่า
ไหนไปล่างไหนไปล่างแต่ละร้านอากาศน่านัวอยู่มั้งเดี๋ยวเพิ่งส่งครับ
ไปสนามบินล่าง
มีรถเข้าไปจู
จ้าไปยังโอเค
จะได้ออกแล้วแล้ว
มันจะมีเหี้ยหายทุกวันวะกูถามจริงเหอะหน้ากากเป็นไงหน้ากากเป็นไง17,000
หน้ากากซ่อมแล้วเฮียต้องไปสนามบินล่าง
มาร์กยัง
ไม่ใช่นี่ขับลงไปข้างล่างเลยครับอยู่มุมที่เราเล่นกับลูกี้
มีคนขับเข้ามานะสนามบินล่างได้เลยนัว
กำลังไปเติมนะก็เสีย
คอซิต้าสีเทาๆนั่นมึงไงเจ๊
ไม่เห็นมีใครเลย อ๋อนั่นกู
โอ้ยจัด
เฮ้ยเหี้ย
ตีมันเลยเฮียเต้อะศัตรู
ต้อมแล้วใช่ไหม
ก้มอยู่พูดไม่ได้
เอ้ยเย็นน้องมันจะพูดผม
น็อตยืนทำอะไร
ไอ้น็อตใส่มึงแน่มึงยืนทำแน่เต้
มันบอกขอได้ไหมมันก็ถือมีดพี่ว่าไง เคลียร์เคลียร์เคลียร์
มันมีคนตีแบบพี่ด้วยวะ เตล่าเตล่า
รับปูนที่เจก่อน และไอ้เหี้ยนี่ใครวะเนี่ยทวิตดีโอวีเนี่ย มึงลองพิมพ์ไปหามันดิเอาเบอร์โทรศัพท์แม่งมาดิ
ไอ้ปื๊ดพี่ปื๊ด
ไอ้ผม POV
83572
เนี่ยผม
ไอ้คนเนี้ยเหรอ
ใช่ตอนเมื่อกี้มันพูดอยู่
83572
8เลยนะ
83572เมื่อกี้มันพูดอะ
เต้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 
สัตว์เต้ เฮียเต้มึงอีกแล้วเหรอ
อะไร
มึงนี่ทุกงานเลยนะไอสัตว์
ไม่ผม DOV ไง Day over
เด้เด้เด้
กี่ถุงอะได้ทั้งหมดกี่ถุงอะปูนอะ ได้ทั้งหมดกี่ถุงปูนอะ
เปลี่ยนทวิตปั่นใครเนี่ย
ก็170ไง
เข้ามาพี่ตูน
ไม่ถึง
362ไม่แต่ของเก่าด้วยไง
เป่าอะไรพี่
แต่ศูนย์น้อง
ทั้งหมดมีอยู่177
โอเค362
เจ๊เดี๋ยวเงินแดงรอหน่อยนะ
โอ้
หมดล็อตพอดี
เงินจมโอ้เงินจม
ไม่มีจมไม่มีจมอยู่ผมไม่มีจม
หมดแล้วพี่
มีเป็นกัญชาเอาไปเมาก่อนไหม
ไม่
อีก62ถุง
กระเป๋าอะไรนะ
362
1372
อะไรอ่ะมึงเก็บอะไรมาเนี่ย
สารพี่ ตูนไฟ เลดเฮิร์บ
โอ้ยเสียดายไว้เบ้ เฮีย คนดูขอเตะเข้าหน้าทีได้ป่าวะก้มมาดิ สุโก้ยขาดกี่ล้านนะ
ฮะ
สุโก้ยขาดกี่ล้านนะ
พี่ดำพี่ดำ
เออว่าไง
ยังไม่ได้รับของเลย
รับอะไรวะ
ครับผมขอยืมขับไป
เอ้ยจะเอาจะยืมเท่าไหร่อ่ะ
เขามี 1.5 เอง
ยืมเท่าไหร่3หรอ
ไม่รู้มันเท่าไหร่อ่ะ
4.5 ล้านเมื่อวานซื้อมา4.5 ล้านแต่งเต็มเลขกระเป๋าเลย
374
ฮัลโหลครับพี่ดำ
อามา
เปลี่ยนเสื้อ
ไปไกล
ๆพี่จ่ายตังค์ไม่ครบ
กูจ่ายแค่นี้ก็แหละไอ้เหี้ย
โดนโกง
ไอ้สัตว์
1282 1282
เหี้ยเล้าอยู่นั่นแหละกูก็ของขึ้นด้วย ได้
เชี่ยขอบคุณครับ
เหี้ยแม่งเล้า
ไม่อย่าโทษเลยพี่อยากตีของพี่เองอย่าโทษคนอื่น
เล้าอยู่นั่นแหละ
อย่าโทษคนอื่นเว้ยพี่อยากตีของพี่เอง
ไม่กูไม่ได้มีความคิดที่กูจะมาตีไวเบเลยมึงรู้ปะ
ไม่รู้
แม่งเล้าอยู่นั่นน่ะ
ผมได้ยินคำแรกก็คือพี่พูดว่ามาวาวเอง10 เม็ดเนี่ยผมได้ยินคำนี้
ไม่ก่อนหน้านั้นมึงฟังก่อนหน้านั้นมันเล้ากูชิบหายเลยไอ้หมายอ่ะ
ไม่เอาก็มัน
เหี้ย
ปะตอนแรกอะ
ตอนแรกมาเหลี่ยมกูด้วยนะสัตว์เลท70,000ต่อชุด
ต้องไปพาว
ไอสัตว์เล้าอยู่นั่นแหละ
ถ้าเกิดมองในมุมนึงถ้าติดขึ้นมามันก็จะไม่ใช่ feel นี้ถูกปะล่ะ
เมื่อวานมันไม่ติด
ไม่ติดเสียดายไม่ติด
เหี้ยแล้วคือคนข้างๆกูก็ติดคนข้างกูก็ตี
เอางี้ขอแสนเดียวพอแสนเดียวพอเลย
มึงยังจะกล้าทวงกูอีกเหรอ
รถอะไรอ่ะ
เอ้าแสนเดียวพอ
กูให้มึง500,000ที่บุญหัวแล้วไอ้หมายกูบอกให้
มันก็ชุดละ50,000ไม่
เออ
ไม่กี่ราคา
มันชุดละ50,000เท่านั้นแหละ50,000
เอาขอ50,000เอาขอ50,000นะขอ50,000
ไม่เหี้ย
ไม่มึงอย่าไป
มึงขอตรงเนี้ย
อย่าไปให้มันอย่าไปให้มันมันราคาเกินมันราคาเกิน
ครับพี่
อย่าไปให้มันมันขายไม่ราคามันเกินราคามันเกินมันโกงราคาเรา
299ครับจบกันนะ
เออ
พี่กูด้วย
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ไม่มึง
มึงอ่ะมึงอ่ะไปเล้าเขาไอ้เหี้ยเนี่ยเห็นไหม
เหี้ยแม่งเอ้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เลดดอทเลิกขายชุดทีเบพี่กูทีเหี้ย
เลยเหี้ย
แก๊งจะหมดอยู่แล้วตอนนี้
กูได้ไม่มึงรู้ป่ะตอนกูได้ยินเขาพูดคำแรกคือมากูเอง10 เม็ดน่ะมากูเองอย่างเงี้ย
รู้อยู่เขาสายลุ้นถูกปะล่ะ
เหี้ยโคตรหัวร้อนอะไอ้เหี้ย
กูได้ยินคำแรกอะคือคำนี้เลยมากูเองมา10 เม็ดอะมานี่มากูเอง
มันก็เหมือนมีคนมาขายของแล้วได้ยินผ่านๆแล้วก็เฮ้ยขายอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยมึงก็
แล้ว GDP ของพี่ที่พี่ถือนี่ของใครเนี่ย
ทะเบียนอะไรพี่ทะเบียน
ซื้ออะไรอ่ะ
ดูก่อน 535
อะไรนะพี่
ฝากไว้535เลขอะไร
1372น่ารถไอ้พวกจู535 1372พี่
เฮียแม่งเอ้ย
พี่535อยู่ที่พี่นะ
หัวร้อน ติดต่ออาบูดาบีให้กูด้วยไอ้ดีมอ่ะ หัวใจสีอะไรอย่าลืมถาม ถ้าคุยด้วยดีๆแล้วไม่คุยเดี๋ยวกูล่อแม่งที่มันตีเลย สัตว์เอ้ย แล้วขึ้น